สวัสดีครับ อยู่กับผมโอเออุดรพาเพลินกันนะครับ มามื้อนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับ มาถ่ายทำนะครับ ในการอยู่การกินนะครับ ในการเป็นอยู่นะครับ ของโอเออุดรพาเพลินกันเด้อนะครับ นี่หลังจากนะครับ ไปขายสิ่งขายของมานะครับเนาะนะครับ โอเออุดรพาเพลินนี่สิขายของนี่สิแล่นใส่ให้เพิ่นกินเช้าแหน่นะครับ รวมไปถึงช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะครับ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับ หลังจากที่ขายสิ่งขายของมาอันไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะครับ มื้อนี้ก็บ่าย 2 นะครับ มากินข้าวเที่ยงนะครับ มื้อนี้ก็ได้ตำนะครับ ตำซั่วนะครับ มื้อนี้ตำซั่วนะครับ ขนมจีนนะครับ ใส่มะละกอ ใส่บักหุ่งบ้านเฮาก็ได้นะครับ กับผักขาสดๆ เด้อนะครับ เบิ่งนะครับ ยั่วๆ นะครับ คันใส่ซ้อนมันก็บ่ได้บรรยากาศนะครับ ของคนอีสานเด้อนะครับ ฝากไว้จักหน่อย เก็บซ้อนก่อนนะครับ แซ่บๆ พี่น้องนะครับ ลวกซี้นหมูนะครับ ครับ ลวกซี้นหมูด้วยนะครับ ใส่ตำซั่วนะครับ ใส่ตำซั่วขนมจีนนะครับ ใส่ขนมปุ้นบ้านเฮาเนาะ ใส่มะละกอนะครับ ในมื้อนี้นะครับ ผู้ใดตำก็แซ่บนะครับ เพราะแต่ว่าปลาแดกปลาร้าแซ่บนะครับ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับ โอเออุดรพาเพลิน ฝากไว้จักหน่อยเด้อ สำหรับ FC ผู้มักอยู่มักกินคือกันเนาะนะครับ มามื้อนี้ก็มาถ่ายทำให้พี่น้องนะครับ เห็นการเป็นอยู่นะครับ ของโอเออุดรพาเพลินนะครับ ในแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับ ว่าอยู่กินจั่งใดนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิมากินข้าวกินน้ำนะครับ ได้มาบอกมาคุยกับ FC นะครับ ผู้เข้ารับชมทุกๆ ท่านนะครับ รับชมได้ทั่วโลกทั่วเมืองไทยเด้อนะครับ รวมถึงชาวอุดรนะครับ รวมไปถึงชาว กทม. ทุกๆ ท่านกันนะครับ รับชมได้นะครับ คลิปนี้นะครับ รับชมได้ยามค่ำยามแลงเด้อนะครับ ฝากไว้จักหน่อยนะครับ ช่อง YouTube โอเออุดรพาเพลินกันนะครับ โอเออุดรพาเพลินนะครับ สิมาบอกนะครับ ในการเฮ็ดการอยู่การกินนะครับเนาะ คันบ่เฮ็ดนะครับ บ่หา บ่ค้า บ่ขายนะครับ กะบ่มีอยู่มีกินเนาะนะครับ ต่างคนต่างแสวงหานะครับ ดิ้นรนนะครับ เพื่อประโยชน์สุขนะครับ ของครอบครัวนะครับ ในแต่ละครอบครัวกันนะครับ ทั่วโลกนะครับ บอกยังไงนะครับ คันบ่หาก็บ่ได้อยู่ได้กินนะครับ คันบ่ค้าบ่ขายสิ่งขายของนะครับ ก็บ่ได้อยู่ได้กินเช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องเฮ็ดต้องหาในแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะนะครับ ฝากไว้จักหน่อยกันนะครับ ฝากผู้เข้ารับชมเด้อ FC นะครับ ช่อง YouTube ของโอเออุดรพาเพลินกันนะครับ มานะครับ พ่อพี่น้องครับ FC ทุกๆ ท่านนะครับ มากินข้าวนะครับ เที่ยงกับโอเออุดรพาเพลินเด้อนะครับ ข้าวเที่ยงบ่าย 2 นะครับมื้อนี้ <laughs> หลังจากไปขายสิ่งขายของมานะครับเนาะ ได้มาตำส้มนะครับ ซั่วขนมจีนนะครับ ลวกเนื้อหมูนะครับ <coughs> กับผักขาสดๆ กันเลยนะครับ ยั่วๆ นะครับ ในมื้อนี้นะครับ ข้าวติดมือพี่น้อง เพิ่นว่าเนี่ย ข้าวติดมือเนี่ย ติดมือคนขยันเลยนะครับ แซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ มา ยั่วๆ ข้าวเหนียวฮ้อนนะครับ ข้าวเหนียวฮ้อนข้าวเหนียวฮ้อนพี่น้อง มากินข้าวกับโอเออุดรพาเพลินนะครับในมื้อนี้นะครับ ยั่วๆยั่วๆ ตำส้มซั่วขนมจีนนะครับข้าวปุ้นนะครับเนาะ
เอาเงินมาให้เขาไปซื้อว่านักกวางอะไรเราก็ให้
ยั่วๆกับลวกไอ้ เนื้อหมูนะครับเนาะครับในมื้อนี้นะครับ
เออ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  เออเออ เออเออ
ผู้ใดมาเนาะบัดนี้
มันแข็งแรง มันแข็งแรงไรล่ะ
ผู้ใดเนาะมาบัดทีนี้
บ่จมบ่จม
ครับแซ่บพี่น้องมื้อนี้ มันกินข้าวกับอุดรพาเพลินเด้อ
ฮะ
ข้าวเหนียวนอนครับมื้อนี้แซ่บ
โอ้ เต็มมือชาอยู่หั่น กินมาซะ มันอัน หิวมาจะหลายมื้อเด้ เดี๋ยวกำลัง
ข้าวเหนียวครับยังไงพี่น้อง <coughs> มันแซ่บ กินบ่แจ๊ปากมันบ่ได้อารมณ์นะครับ ในการชมคลิปนะครับ วีต้องกินแจ๊ปากจับๆแยงหน่อยเนาะยังเป็นตาแซ่บนะครับ ในการชมคลิปของพี่น้อง <laughs> ฝากไว้จะหน่อยเลยนะครับ มันยังได้อารมณ์ในการกินนะครับ ตำบักส้มนะครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ กินข้าวอยู่หลังบ้านหลังครัวเด้อมื้อนี้เด้อนะครับ จวดจวดจวด ลวกเนื้อหมู
ลองดูเด้อ
ลวกเนื้อหมูมื้อนี้ สวัสดีพี่น้องมากินข้าวกับอุดรพาเพลินครับมื้อนี้ พี่น้องชาวอีพี ผู้รับชมติดตามนะครับทุกๆท่านเลยนะครับ ทั่วโลกทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงชาวอุดรเมืองไทยกทมทุกท่านเลยนะครับ มื้อนี้มาถ่ายทำเหตุการณ์เป็นอยู่นะครับของอุดรพาเพลินเด้อนะครับแล้วคลิปก็ ในถ่ายยุทธนะครับแต่บ่เห็นหน้าเนาะ ถ่ายยุทธคลิปลาบหมูแต่ว่ามันเห็นหน้ายังมาขึ้นนะครับอันนี้ก็คือว่าไม่เห็นหน้าเห็นตาอยู่กินข้าวนะครับ จะมาเว้นเด้อนะครับ เราได้มาบอกกับพ่อพี่น้องในมื้อนี้นะครับ พ่อพี่น้อง FC นะครับ ผู้รับชมติดตามนะครับทางช่อง YouTube กันเลยนะครับ ผู้ใดตำก็แซ่บนะครับ ขอว่าปลาแดกปลาร้ามันแซ่บ เอาใช้มือมันถือได้อารมณ์กันนะครับในการอยู่การกินนะครับ ฝากไว้จะหน่อยนะครับ อย่าเข้าใจผิดเด้อพี่น้องบ่ได้กินคำใหญ่ปานนั้นเด้อนะครับ เพราะว่ากินไก่หน้ากล้องนะครับคำเขามันก็ส่งคำใหญ่นะครับ <laughs> ฝากไว้จักหน่อย FC ผู้เข้ารับชมอย่าเข้าใจผิดเด้อนะครับ อันท้ายบ่แกะปากนะครับบ่กินบ่แกะปาก บ่บอกบ่ฮือบ่ฮ่านะครับ บ่จังซี่ จังซี่ครับ มันก็คือจังกินบ่แซ่บนะครับ ทุกรายการนะครับในการอยู่การกินนะครับ ต้องบอกให้มันได้อารมณ์เนาะนะครับ อย่างเช่นรายการนะครับ YouTube ของครับ บ่าวบ่ไลนะครับ หรือ YouTube ของบ่าวเฒ่านะครับ ก็ต้องทำกินแล้วจะห้างนะครับ การกินต้องแกะปากเองหน่อยนะครับ ทั้งปากทั้งเสียงครับ หวังจังซี่ หมดกินฟางอยู่เนาะ พี่น้องแซ่บแซ่บ ประมาณนั้นนะครับ นะครับ การเป็นอยู่ของอีโรเพื่อนนะครับ ก็ในมาไทยทำให้พี่น้องนะครับ ได้เข้ารับชมนะครับ ได้เข้าใจเด้อนะครับ ในมื้อนี้นะครับ โอกาสหน้าพ้อกันกับคลิปใหม่เด้อนะครับ ของอีรอนพาเพลินนะครับ มื้อนี้ถ่ายทำก็ถ่ายทำให้พ่อพี่น้องนะครับ ได้เข้ารับชมติดตามนะครับ ทางช่อง YouTube ก็แล้วนะครับ ในการเป็นอยู่นะครับ ในการอยู่กันกินของอีในแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับ เสียงโอคาคากบ่แม่นหยังเนาะนะครับ ยายเพิ่นนะครับ แม่อยู่เฮือนน่ะ เพิ่นมาเอาตองไปหยิบคันบักเด่นนะครับ ไปแต่งเสียคอเสียร่างนะครับ ฝากไว้จักหน่อยนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้พ่อพี่น้องนะครับ ผู้ทำการทำงานนะครับ ทำไร่ทำนาทำสวนปลูกผักปลูกมีนะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทยอีกแล้วนะครับ ผู้ค้าผู้ขายผู้เป็นของกิจการทุกท่านนะครับ ให้พ่ออุยอุดรเพื่อนนะครับ ขอให้พ่อพี่น้องนะครับ สู้ต่อไปเด้อนะครับ เพื่อประโยชน์สุขนะครับ ของคนอยู่ร่วมนะครับ หรือครอบครัวนะครับ หรือลูกน้อง หรือน้องลุงลูกหลานทุกๆท่านกันนะครับ หรือพ่อหรือแม่ก็ดีเนาะ ปู่ย่าตายายนะครับ อาน้าสาวลุงป้าทุกๆท่านกันนะครับ ให้พี่น้องสู้ต่อไปเด้อ แต่คนอยู่ข้างหลังนะครับ อยู่เราเพื่อนคนหนึ่งก็สู้ต่อไปคือกันนะครับ ทำงานก็แก้ไปนำค้าขายอยู่ในกินไปพร้อมนะครับ มื้อนี้ก็ถือโอกาสดีๆนะครับ ได้มาถ่ายทำคลิปให้หน้าเห็นตาในการอยู่การกิน การเป็นอยู่ของอีดอนว่าเพื่อนอยู่จั่งใดกินจั่งใดนะครับ ได้มาถ่ายทำให้พี่น้องนะครับ ให้พ่อพี่น้องนะครับ เห็นหน้าเห็นตาในการอยู่การกินนะครับ ในมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ก็ตำมะละกอสั่วขนมจีนนะครับ ลวกเนื้อหมูเนาะนะครับ ให้พี่น้องได้เขารับชมในมื้อนี้นะครับ การเป็นอยู่นะครับ หลังจากนะครับ ไปขายสิ่งขายของมาเนาะนะครับ อยู่ร้านเพื่อนๆขายสิ่งขายของมาครับแต่ในเสาร์แน่นะครับ เที่ยงแน่นะครับช่วงบ่ายนะครับมื้อนี้ขายของ เบ็ดเสร็จอันเรียบร้อยนะครับก็ประมาณบ่าย 2พอดีเนาะนะครับช่วงที่กินอยู่นี่ก็ประมาณบ่าย 2 5 นาที 10 นาทีนะครับเดี๋ยวมาบอกมาคุยนะครับกับ FC ผู้พี่น้องผู้เขารับชมทุกๆท่านกันเลยนะครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ FC พ่อพี่น้องก็ได้คุณปู่ย่าคุณตาคุณย่าอานาสารุงป่าน้องลูกหลานปูนุนในการค้าการขายอยู่เนาะกินซอยอุยเราเพื่อนอุยเราเพื่อนก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านกันเลยนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ ก็สีบ่ได้นะครับ ขอบคุณสองมือเพราะว่ามือหนึ่งถือจานเด้อนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ <coughs> มื้อนี้ก็บ่ได้ซ้อมเสียงนะครับ ว่าสิจัดฮอบ่ห่วงเนาะ แต่ว่าก็ เอาเป็นมื้ออื่นเด้อนะครับฮอบ่ห่วงนะครับ เอาไปฝากป่านะครับมื้อนี้ก็มาแต่ทำให้พี่น้องนะครับเห็นการเป็นอยู่นะครับ การอยู่กันกินของอุยเราเพื่อนกันแล้วนะครับ หากว่าจะน้อยกันเลยนะครับ แซ่บพี่น้อง เพื่อตำมาแซ่บครับปลาแดกปลาร้ามันแซ่บนะครับ สำหรับช่วงทุกท้ายท้ายสุดนี้นะครับอุยรอนเพื่อนนะครับบ่อยากบอกลาอย่าห่างเด้อนะครับ อุยรอนเพื่อนนะครับสิขอจบคลิปนี้นะครับ ไว้เพียงส่ำนี้ก็ได้นะครับ โอกาสหน้าพ้อคลิปใหม่นะครับของอุยรอนพาเพลินกันนะครับ ในมื้อข้างหน้าต่อไปเด้อนะครับ รับร่วมเลยนะครับเนาะ ครับอุยอุดรพาเพลินนะครับ ขอให้พ่อพี่น้องนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันโควิดเนาะนะครับให้ดูแลสุขภาพเจ้าของดีๆเด้อนะครับออกจากบ้านนี้เงี้ยนี้เรื่องปิดแมสนะครับฝากไว้จะน้อยกันแล้วนะครับ อุยอุดรพาเพลินคนนี้นะครับขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้กันแล้วนะครับเนาะว่าสิจบหลายรอบแล้วนะครับ อุยอุดรพาเพลินขอกล่าวคำว่า นะครับขอวางจานกันเด้อนะครับอุยอุดรพาเพลินขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีทุกๆคนทุกๆท่านก็ได้นะครับสำหรับพ่อพี่น้อง FC เมืองนอกเมืองหน้าก็ดีเนาะเมืองไทยก็ดีกทมก็ดีรวมถึงชาวอุดรทุกท่านรับชมได้ทั่วโลกกันเลยนะครับในการถ่ายทำคลิปวิดีโอในแต่ละมื้อแต่ละวันให้พ่อพี่น้องได้เข้ารับชมยามค่ำยามแลงสร้างความอุ่นยามหนาว ต้านโควิด-19นะครับ ก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ สวัสดีครับงามๆกันเลยนะครับ ครับผม ครับ โอเคครับ